การเมืองมันเริ่มเปลี่ยนวันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วหลังจากสารรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยฝ่าฝืนจริยธรรมของนายภูมิธรรมรองนาย,ยกรัฐรรมนตรีและว่ารัฐรรมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพันธุ์เรกทวีซึ่งเป็นรัฐรรมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระทึกสิครับไม่ระทึกได้ไงระทึกเรื่องนี้มันมาจากไหนมาจากปมดี i ที่ไปรับคดีหัวสวเป็นคดีพิเศษเขาบอกว่ามันสอแทรกแซงการทำงานของกอกตแต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับที่รับเรื่องไว้เมื่อวานซืนที่ผ่านมาแล้วมติเป็นเอกฉันด้วยที่จะรับวินิจฉัยนายภูมิธรรมเวชยัยและพันธุเด็กทวีสอดสองเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งให้ DSI ซึ่งเป็นหน่วยงาน ในบังคับบัญชาของพันตุเรกทวีสอดสอด่องรับทำคดีหัวสอวอปี2อ6 7อคือปีที่แล้วให้เป็นคดีพิเศษตรงนี้ที่สอวอเขาแขลงใจบอกมันเข้าข่ายกลั่นแกล้งเข้าขายกลั่นแกล้งเข้าขายแทรกแซงกะกะตเข้าขายแทรกแซงวุฒิสภาซอฟ้าฝืนจริยธรรมตรงนี้นักกฎหมาย หรือหลายๆคนที่รู้กฎหมายเขาบอกว่ามันมีโอกาสจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีแต่โชคดีที่สารรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่สั่งให้รัฐตรีทวีและรัฐตรีภูมิธรรมเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะแล้วให้ยื่นคำชี้แจงภายใน15วันแล้วศารก็มีมตินะเมื่อวานนี่สั่งให้ในายสมศักดิน์นายนนายสมชาย เร่งหลักซึ่งให้พ้นจากตำแหน่งสวเพราะไปต้องคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งโดนไปสิบปีเดินหน้ามุ่ยกลับบ้านเลยทีนี้เรื่องนี้เอาละเอียดนิดหนึ่งผมต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายเรื่องมันเป็นมาโดยพลตรตรีฉัตรวัฒนแสงเพชรซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาห,หรือสอวอ ก็ไปเข้าชื่อมา92คนเพราะคนพอเข้าชื่อเสร็จแล้วก็เสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภาแล้วก็กล่าวอ้างว่านายภูมิธรรมเนี่ยรองนายกเนี่ผู้ถูกร้องที่1ในฐานะประธานกรรมการคดีพิเศษซึ่งดูแลสอว่ดูแลดีเอสไออยู่ด้วยและพันธุ์เ็กทวีสอดสองผู้ถูกร้องที่2ในฐานะรองประธานกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยเขาเสนอเรื่องขอให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสอวเมื่อปีที่แล้วให้คณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อมีมติกระทำการมีมติว่าพวกสวเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายอาญาอื่นๆแล้วเอามาเป็นคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ2,547และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา21วรรคหนึ่งเล็บสเขาบอกว่าอย่างเนี้มันเป็นการแทรกแซงหรือครอบงำหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นการกลั่นแกล้งเป็นการกดดัน คมคูและครอบงำสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเขาบอกตรงนี้มันขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลักนิติรัฐนิติธรรมฝ่ายวุฒิสมาชิกเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้มันถือว่าผู้ถูกร้องทั้งสองคือรัฐมนตรีภูมิธรมรมกับรัฐมนตรีทวีเนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์จุจริตเป็นที่ประจักษ และมีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจะริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูนมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐรมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันธุ์ตระกทวีรัมรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายภูมิธรรมรัมรีกลาโหมและรองนายกเนี่ยต้องสิน้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วัึ วงเล็บสี่ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเก้าหรือไม่คิดตามผมครับทีนี้เรื่องนี้เมื่อไปสู่สารรัฐธรรมนูญสารรัฐธรรมนูญก็พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องประกอบเอกสารประกอบคำร้องสารก็เห็นว่าการณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรวรคสามประกอบมาตรา82วรกหนึ่ง และพระธรรมติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญพศ2561มาตรา7วงเลบ4ศารรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติไงละ่ะมีมติเป็นเอกฉันเลยครับ90ตเ,เต็มที่เลยอัดเต็มที่เลยรับคำร้องไว้พิจารณาและให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันธุ์เตระทวีรัมติยุติธรรม และนายภูมิธรรมรัมรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกเนี่ยยื่นคำชี้แจงภายใน15วันตามข้อกล่าวหาที่เขาเกล่าวหามานะให้ยื่นคำชี้แจงภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐนูนว่าโดยการพิจารณาของสารรันูนพศสองมาตรา54 ส่วนที่ขอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีให้ผู้ร้องผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันเอกทวีรัมติยุติธรรมและคุณภูมิธรรมรัฐบตรีกลาโหมและรองนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา62วรรค2แล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องยังไม่ปรากฏเหตุอันควรสงสยัย ว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องสารรัมนูลก็เลยมีมติครับมีมติเป็นเอกฉันในชั้นนี้ว่าเอาละยังไม่สั่งให้ผู้ถูกร้องคือรัฐมนตรีทั้งสองเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็แจ้งให้คู่กรณีทั้งสองคือฝ่ายวุฒิสมาชิกและฝ่ายรัฐมนตรีได้ทราบแล้วก็แจ้งให้ประธานประธานวุฒิสภาทราบแจ้งให้ผู้ถูกร้องคือคือ,คอนายภูมิธรรมทราบ แจ้งพันตรีทรวีสอดสองผู้ถูกร้องที่สองทราบนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนะมื่อวานที่ผ่านมาเรื่องนี้ทำผู้คนตกอกตกใจกันยกใหญ่ถามว่าทำไมไม่ตกใจทยอยเชื่อดงล่ะครับนี่คือการทยอยเชื่อดรัฐบาลองอิงนะทยอยเชื่อรัฐบาลองอิงและเป็นการเชื่อดตัวใหญ่ซะด้วย เพราะภูมิธรรมไปรองนายกเวลานายกไม่อยู่นายกรัฐมนตรีอุ๋งอิงไม่อยู่แพรทองทานไม่อยู่คนที่ทำหน้าที่แทนนายกคือนายภูมิธรรมสหายใหญ่สหายอ้วนนี่แหละก็เป็นตัวใหญ่เป็นคนที่ทักสินไว้วางใจที่สุดเพราะเอามานั่งเป็นรัมปรีกลาโหม มีความมุ่งหมายมีความต้องการจะแก้พระรามหยัดกระทรวงกลาโหมแต่ทาหารเขาแข็งไงทหารเขาแข็งเขาไม่ยอมให้แก้เรื่องนี้ก็คาราคาสังไม่ยอมไม่กล้าเสียงหลายคนก็ยุแยงแตะแคงรั่วบอกเอาหัวชนเลยชนรถถังมาเลยไม่ต้องไปกลรัวเอาหัวชนรถถังไปเลยนี่นี่ผมไม่ได้ยุแยงนะแต่แตะแคงรั่วนิดหน่อย <laughs> ไม่สำเร็จ ในการจะเข้าไปแทรกแซงสภากาโหมไม่สําเร็จและที่โดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสภากาโหมนะมันเป็นเรื่องจริยธรรมนะที่ให้สอบสอวอนะนำเนินคดีสอวอนั่นแหละเขาก็เลยแค้นต้องชำระแค้นเพราะนายภูมิธรรมเป็นประธานของดีเอสไอพันธุ์ตุเอกทวีสอดสองเป็นรองประธานโดนทั้งคู่ แต่จะพ้นจากตาแหน่งหรือไม่ก็ต้องไปว่ากันในกระบวนการมีเวลา15บห้าวันที่จะชี้แจงหลายคนที่มองในประเด็นการเมืองเนี่ยเขามองว่าเนี่ยเป็นการทยอยเชื่อรัฐบาลแพรทองทานเป็นการเชื่อไก่ให้ลิงดูนะย้ายใ,ใครหือมาเล่นกนสอวอสีน้ำเงินเพราะสวสีน้ำเงินเนี่ยได้รับการปลุกเสกมาแล้วจาก รู้ใหญ่แล้วเป็นคนที่มีอนุภาพในการตั้งองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นสารรัมนูลใครพ้นจากตําแหนง่งสวจะเป็นคนตั้งแต่งตั้งนะปปอชอใครพ้นจากตาแหนง่งสวจะเป็นคนปลูกเสกให้นะปปงนะก็จะเป็นคนปลูกเสกให้แม้กระทั่งกกตและองค์กรอิสระทั้งหลายแล้วใหญ่ไหมล่ะใหญ่ไหมล่ะ แต่โคชมในความกล้าหาญของพลตำรวจทวีสอดส่องและ,ะคุณภูมิธรรมเวชยาชัยที่กล้าเอาหัวเข้ามาชนสู้ยิบตาไม่กลัวนี่คือความกล้าหาญของนายภูมิธรรมและความกล้าหาญของพลตำรวจทวีสอดส่องนะสู้เต็มเหยียดสู้เต็มฤทธิ์อะไรจะเกิดขึ้นช่างมันนะเพราะเขาถือว่าเขาทําด้วยสุดจริตไงทาด้วยความสุดจริต แล้วไปดูเนื้อง,งานแล้วการได้สวเข้ามาในคราวนี้มันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่ตรงนี้เป็นคำถามว่ามันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่คือมันเป็นไปด้วยความไม่สง่างามเง้ขาก็มีสิทธิ์ตรวจสอบเขาก็ใช้ดีเอผลสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า เป็นการฟอกเงินหรือเปล่าอันเนี้น่าสงสัยก็ต้องติดตามกัน